เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยก็ช่วยไม่ได้ถ้าเขาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ
คาร์บอนไดออกไซด์มันก็ลอยอยู่ในอากาศมีอันเดียวนะครับ ทำไมมันร้อนล่ะเพราะว่าพอมันเรามองไม่เห็นนะมันเขาเรียกว่าเรือนกระจกเพราะว่า มันอยู่ในชั้นบรรยากาศเราไม่รู้
แล้วเขาเปิดแอดแลดเธอต้องยืนดูแดดยันแปด
ความรู้ในการดูแลทางด้านสาธารณสุขแล้วก็จะพาไปศึกษาดูงานที่จังหวัดกาญจนบุรีได้ข่าวว่าจะไปที่อำเภอไทรโยคนะครับใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้างครับยกมือขึ้น
ใช้ ไฟฉายครับเนี่ยส่องดูมันจะเห็นได้ชัดเจนกว่ามองดูด้วยแสงธรรมชาติเนาะคราวนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการดูยังไงว่าเห็นว่าเป็นฟันผุหรือฟันไม่ผุหรืออะไร
ประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนไล่ส่งผักใสให้ฉันออกไปก่อนบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอน
ฟันปลอมพวกรอยแผลในช่องปากดูฟันปัญหาการขบเคี้ยวเหมือนกันไหมครับ เหมือนกันเนาะ
พี่เสียใจนักเธอชอบฟังแรปพี่ชอบฟังรำ
5 6 7 8 9 10
ก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่เขาคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอต้องนอนระบมคืนคมดวงใจ เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สนเหมือนคนไม่มีหัวใจไม่
5 6 7 8 9 10ต่อไปท่าที่สาม ดัน ดัน ปิด
ใต้นี้จะมีต่อมน้ำลายอยู่นะ
1 2
ก็เราใจเราไม่แล้วรู้อ่ะก็เลยเอาละเขาละมาละแกงคู่แต่สุดท้ายแล้วฉันกลายเป็นชู้เขาหลอกให้ฉันนั้นเปิดประตูหัวใจเข้ามานั่งนอนไล่ส่งพักใส่
ยังไม่ได้ 7 8 9 10
คนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปเธอนอนระบบคืนคมดวงใจ มาช้าแต่มานะ โอ้โห
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแพ้ข้างๆส่งยิ้มมาเลยเนี่ยโบกมือจังหน่อยโบกมือจังหน่อย มาร้องคาราโอเกะแพ้พี่ไหมน้อง สาวงามกาญจนบุรีพี่ยังจำได้ดีมุกนี้ที่ใช้จีบเธอ ไม่เจอกันนานพี่ยังคิดถึงเสมอ วอนหลวงปู่ยิ้มช่วยดลใจให้เธอ อย่าเพึ่งไปเผลอแบ่งใจให้ ใคร คอยพี่หน่อยนะแม่แก้วตาดวงใจจะเก็บเงินขึ้นรถไฟไปขอเธอแต่งงานคิดถึงคนงามเมืองกาญจน บุรี คิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่าไม่นอถ้าพี่จะขอขวัญตาจะยกกันมา
นวัตกรรมเครื่องออกกำลังกายชิ้นแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ
เครื่องออกกำลังกาย 7 in 1
แม่น้ำแควคิดถึงคนดีแทบแย่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน ล่องแพลำน้อยพี่ร้องเพลงให้ฟัง เธอยังชมว่าถ้าเป็นนักร้องคงไม่ดังโอ้ยพี่คิดถึงเธอจังนอแม่ควันอ่อนฝากใจของพี่เอาไว้ที่สะพานมอนสัญญากลับมาแน่นอนแม่ขวัญอ่อนเมืองพลอยคิดถึงคนงามเมืองกาญจน บุรีคิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหา
รายได้ที่ลงบนถนนเนี่ยนะครับ20 ล้านขึ้นไปก็สมทบ 50% ถ้าไม่ถึงก็สัก40นะครับถ้าน้อยกว่า6 ล้าน หรือเท่ากับ6 ล้านเนี่ยก็
บุรี มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย มาเที่ยวเมืองการมีแต่สาวงามสันดอกว่า เอาใครมีมะกรูด ใครมีลูกสาว เอาวะเอาเว้ยลูกเคยเมืองการมาเลยนะจ้า หุย โว้ย คิดถึงคนงามเมืองกาญจน บุรี คือทอดคนดีหัวใจของพี่เอิ้นหาอีแม่สิว่าบ่นอถ้าพี่จะขอขวัญตาจะยกขันมาไปหา ที่กาญจน บุรีคิดถึงคนงามเมืองกาญจน บุรี คือทอดคนดีหัวใจของพี่เอิ้นหาอีพ่อสิทาบ่นอถ้าพี่จะขอขวัญตาจะยกขันมาไปหา สู่ขอแก้วตาของพี่จะยกขันมาไปหา ที่กาญจน บุรี
ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครืนเครง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชมไพรนั่งรถไฟถึงในไซโยก โยนทุกใดในโลกสู่ไซโยกไป มนไซโยกติดตรึงใจ
ผลไม้นานาชนิดที่ปลูกได้ในพื้นที่ของเรานะครับ อันนี้เป็นลักษณะพื้น
ยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส
มันจะต้องมีเครือข่าย ถ้ามันมีเครือข่ายมันก็มีความร่วมมือที่ดี มันต้องพูดคุย ถึงกันเพื่อนจะขับเคลื่อนยังไง
ลมยามเย็นพัดผ่านไหลล่องแสงทองอาราม มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้ ดุจดังเป็นมานีสินอันมีค่าหาซื้อไม่ได้ งามเพลินใจหากใครได้ชม มนต์ไซโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม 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 ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครืนเครง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชมไพรนั่งรถไฟถึงในไซโยก โยนทุกใดในโลกสู่ไซโยกไป มนไซโยกติด ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอสุขจริงหนอรอคอยหนักหนาอย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน น้ำเป็นแอ่งปลาว่ายแข่งกันดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม ลมยามเย็นพัดผ่านไหลล่องแสงทองอาราม มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้ ดุจดังเป็นมานีสินอันมีค่าหาซื้อไม่ได้ งามเพลินใจหากใครได้ชม มนต์ไซโยกติดตรึงใจเราหรือไทยให้มาเยือนนี้เลือนยังคงอยู่ ชั่วนิรันดร์คืนวัน
ไม่จบ
หนึ่ง
ชอบค่ะ อากาศก็ดี
บอกนายกจัดอีก
จ้า ดี ดีมากค่ะ
ดีมากเลย
จ้าดีมากจ้ะมีความรู้
น่าถ้าหลังมา3 คืนเลยนะ
จ้าจ้า
เดี๋ยว3 คืนเนี่ยนายกเปลี่ยนไม่ขึ้นรถบัสลอยนะ
ดีด้วยเห็นดีด้วยฟังอยู่ จ้า
แล้วความรู้ที่ให้ไปล่ะทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นเลยเราสามารถเอาไปปรับใช้เอานำความรู้ไปต่อยอดได้ไหม
ได้ พวกประชาพวกคนในชุมชน
โอเค
เราต้อนรับดีมากค่ะ แล้วก็พอไปถึงสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ได้รู้จักพวกนายกท่านนายกหล่อๆทั้ง3ท่านนะคะ โดยเฉพาะของเราที่หล่อสุดแล้วค่ะ แล้วก็ได้ นายกเป็นยูค่ะ ขอภายใน1 ปีขอ10 เที่ยวนะคะ
สร้างไว้ ดุจดังเป็นมานีสินอันมีค่าหาซื้อไม่ได้ งามเพลินใจหากใครได้